เสริมความจำง่ายๆ สไตล์ จีเนียส ข้อแรกก็คือการที่เรานอนให้พอค่ะ และเสริมด้วยการออกกำลังกายการทำสมาธิ จะช่วยให้คุณมีประสิทธิภาพในการจำดียิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สอง การเล่นเกมฝึกสมองค่ะ จะทำให้สมองของเราเนี่ยรู้สึกตื่นตัว และก็ได้รับการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สาม ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า เวลาที่เราอ่านหนังสือหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ถ้ามันจำยากให้เราเชื่อมโยงปัจจุบันในสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ใหม่ๆ เข้ากับอดีตค่ะ แล้วผูกมันเข้าด้วยกันจะทำให้คุณจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ข้อที่สี่ การแบ่งเป็นชุดเล็กๆ อย่างเช่น เวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยเราอาจจะแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่ หรือแบ่งเป็นช่วงเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นราว จะทำให้คุณเรียนรู้แล้วก็จดจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อที่ห้า ตัวย่อ เราลองจำอะไรที่